ทุกแนว
บ่าย 3 โมงกับอีก 41 นาทีนะคะคุณผู้ฟังเลือก Mr. Everything มาอ่ะถ้าอ้อมเปิดบ่าย 3นั่นแปลว่าคุณผู้ฟังก็จะฟังตอนนี้นะคะ ช่วง4 ถึง 6 โมงก็ฮึบเอาไว้นะคะ แล้วไปขออีกทีตอนทุ่มที่มีแบบ playlist ตอนทุ่มหนึ่งนะฮึบไว้เลยนะ หรือว่าจะให้มันดึงไปก่อน ไปเปิดใกล้ๆ5-6 โมงจะได้ไม่ต้องคิดถึงนานอะไรเงี้ยอ่ะว่ากันมาฉะเชิงเทรา134จัดไป สมุทรปราการ170แสบจมูก ไปกันให้สุดนะคะคุณผู้ฟัง สีคิ้ว152ไปกันให้สุดเลยพี่น้องนะพี่กวงนะ รับรองเรียกได้ว่า แข็งแรงเลยปอดตอนเนี้ยทำงานกันฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับเลย ตอนนี้ข้างในห้องจัดรายการนะคะ ก็มองออกไปข้างนอก ก็ขมุกขมัวด้วยควันที่ไม่ใช่หมอก มองไปข้างหน้าความหวังก็ดูเลือนลาง เพราะว่ากำลังหมุนเลขอยู่ว่า3หลัก5หลักคืออะไรเนาะ3หลัก6หลัก ชีวิตเราเลือนลางขึ้นเรื่อยๆ แต่เดือนนี้เราจะเข้าสู่วันที่1แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เราจะเหลือเพียงกี่วันคะคุณกวง27 วัน
ครับ
วันนี้จริงๆแล้วสีเสื้อที่จะใส่แล้ว
โอ้โห
มีโชคลาภคือสีเขียวเหรอคะ
สีมงคล ครับ
เอ๊ะ แล้วมันต้องเขียวโทนไหนวะเนี่ยวันนี้หยิบเขียวมาพอดี ถ้าวันนี้ถูกจะถือว่าสีนี้มงคลจริง
ครับ
แต่ถ้าวันนี้ไม่ถูกก็จะคิดว่าหยิบมาคนละโทนสีเขียว เนี่ยเห็นไหมไม่ได้โทษตัวเอง ใช่ป่ะ ยกความดีให้ดวงอะนะ เลขท้าย2ตัว92เหรอ เราไม่ฟัง92เหรอ ออกแล้วเหรอ เฮ้ย
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ